สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว เราจะมาเข้าออเดอร์กัน หาจุดนะครับ เข้าตลาด Binary Option กันนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเป็นแบบไหน เราให้แท่งเขียวครับขึ้นไป ก่อนนะครับ ตอนนี้ลักษณะของ แท่งเทียนกลับตัวนะครับ กลับไปแล้ว2แท่งนะครับแท่งนี้ เป็นแท่งที่2นะครับดูซิว่า เขาจะขึ้นไปตัด ผ่านพ้นนะครับโอ้โหผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านแนว ตัวนี้วิ่งไปอย่างแรงนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ2แท่งนะครับแล้วก็ แท่งเขียวไปกินแท่งก่อนหน้านั้นหลายแท่งมากนะครับแท่งเขียวยาวนี่แหละครับ ก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ โดยกดขึ้นไปแล้วนะครับ เงื่อนไข ครบ รูปแบบครบ แต่ว่ากราฟจะ วิ่งขึ้นให้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูก่อนนะครับ รอดูก่อนว่ากราฟจะขึ้นให้ไหมครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ยอมไปเพราะว่าเราเข้า ออเดอร์ที่ ดูแล้ว ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะครับเพราะว่า แท่งเขียวก่อนหน้านั้นเขาเป็นแท่งยาวนะครับแล้วก็วิ่งไปแรง เราก็เข้าออเดอร์ไป ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม้ที่1ต่อไปไม้ที่2ลักษณะแท่งเทียนกลับตัวนะครับ มีโดจิ แท่งแดงก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเป็นโดจิ ก็ เราก็เข้าออเดอร์ ด้วยรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะครับ ซึ่งมีโดจิคล้ายๆเครื่องหมายบวกแท่งแดงนะครับ เราก็เลยเข้าออเดอร์เมื่อแท่งโดจิปิดนะครับ เราก็เข้าออเดอร์แท่งนี้เลยนะครับเมื่อแท่งแดงนี้เปิดมาแล้วเข้าออเดอร์ไปนะครับกดลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะครับ กลับตัวลงนะครับ เขาจะลงจริงหรือไม่นะครับเป็นหน้าที่ของกราฟนะครับ เราทำหน้าที่ของเราไปแล้วนะครับ ตลาด Binary Option นะครับโอเคเราก็คาดการถูกต้องนะครับ รูปแบบแท่งเทียนกลับตัวนะครับ1แท่งนะครับ แต่จริงๆเนี่ยชุดนี้จะต้องให้ครบ3แท่งนะครับเขียว โดจิแล้วก็แท่งที่กำลัง จะลงต่อจากนี้นะครับ แต่เราคาดการณ์ว่าเขาคงจะ ไม่ลงมาเยอะนะครับก็เลยเข้าออเดอร์สวนเทรนไป ไม้ที่2นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูนะครับวันนี้เราเดินแบบดูกันคู่เดียวเลยนะครับ แท่งละ1นาทีนะครับเดี๋ยวคัดกราฟดูก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ เอารับครับตอนนี้มาแล้ว กราฟกลับตัวลงครับโอ้วิ่งแรงมากเดี๋ยวรอย่อขึ้นก่อนนะครับ ย่อขึ้นเดี๋ยวจบแท่งนี้เราจะกดลงนะครับ มีไส้ด้วยโอ้โห กดลงไปซะแล้วปรากฏปั๊บเห็นแท่งเขียวพอดีเลย ถ้าเขากลับตัวลงมาได้ก็โอเคถ้าเขาไม่กลับแสดงว่า ชุดแท่งเทียนที่เราเข้านี้ ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า กราฟ ลงมาแรงนะครับ เขาลงให้เรานะครับแบบนี้นะครับ ลักษณะ แท่งเทียนนะครับกลับตัวนะครับมีแท่งโดจิ ก่อนหน้านั้นนะครับสีแดงนะครับ คล้ายๆกับรูปที่ผมวาดเอาไว้นะครับ ที่จอด้านขวามือนะครับ ว่าเราจะเข้าออเดอร์ที่แท่งที่ไหนแท่งไหนนะครับเข้าแท่งที่2นะครับ เมื่อแท่งแรกครับจบแล้วก็ปิดแล้วเราก็เข้าออเดอร์ทันทีนะครับ แบบแท่งละ1นาที ตลาด Binary Option นะครับ วิเคราะห์แท่งเทียนนะครับไปทีละแท่งนะครับว่าจบแท่งนี้แล้วแท่งต่อไป เขาจะมารูปแบบไหนนะครับเอาเราก็คาดการถูกต้องนะครับ ตามไม้ผ่านไปนะครับ ตอนนี้กราฟก็กลับตัวลงมานะครับถ้าจะเข้าออเดอร์ก็ต้องเข้าออเดอร์ลักษณะของ follow trend นะครับตามเทรนนะครับ ช่วงนี้ก็ ดูข่าวแล้วก็ไม่น่าจะ กระทบเท่าไหร่นักนะครับ จบแท่งนี้นะครับเขาจะกลับตัวขึ้นหรือไม่ถ้าไม่กลับตัวขึ้นนะครับ เราก็จะ follow ตามแต่ต้องเป็นแท่งสั้นนะครับแท่งสั้นทิ้งไส้ข้างบนก่อนนะครับ แท่งสีแดงด้วยนะครับ ถ้ามีไส้อย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับในแท่งต่อไป นะครับเพราะนั้นแท่งต่อไปเราจะยังไม่เข้าออเดอร์นะครับต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่ากราฟเขากลับตัวลงมาแล้วนะครับเอารอดูสิ โอ้โหดีดขึ้นไปแรงมากนะครับเราก็ เข้าออเดอร์ไปนะครับโดยกดลงนะครับ เป็นไม้ที่4นะครับเนื่องจากว่าเห็นเส้นสีฟ้านะครับเป็นเส้น EMA 6ครับตัดกับ SMA 7 สีดำนะครับสีฟ้าเป็น EMA 6นะครับเราก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ ด้วยรูปแบบแท่งเทียน follow trend นะครับอันนี้ใช้ตัวชี้วัดนะครับ indicator ช่วยเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอยู่กลาง sideway ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แต่แบบนี้กราฟน่าจะลงยาวนะครับ น่าจะเป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับนั่นแหละ นั่นแหละนั่นไง อ้าวอ้าวลงไหมอ้าว นั่นไง <laughs> รูปแบบแท่งเทียนไม่มี ใช้ indicator ช่วยก็ไม่รอดนะครับก็ไม่เป็นไรยอมเข้าไปไม้ที่4ไม้ที่5ไม้ที่5เอากลับตัวขึ้นอย่างดีเลยย่อลงมา กดขึ้นครับ อ้าวย่อลงมากดขึ้นเขาก็จะลงเนี่ย ปล่อยเข้าไปนะครับแล้วก็กดไปอีกไม้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับว่า จะรอดหรือไม่ไม้นี้ไม้ที่5เบิ้ลไปอีกไม้เป็นไม้ที่6อยู่ในแท่งเดียวกันนะครับแบบนี้ก็ไม่ควรเข้านะครับ คราวหน้าคราวหลังก็จะไม่เข้าอีกแล้วนะครับแบบนี้นะครับเบิ้ล2ไม้ติดนี่ก็ ทำให้หัวร้อนได้นะครับ เป็นไม้ที่6นะไม้ที่5อยู่ในแท่งเดียวกันเนี่ยแบบนี้นะครับเรียกว่าเบิ้ลนะครับ ก็ไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ากราฟนี่กระชากอย่างนี้ทำให้เราหัวร้อนนะครับ อารมณ์เสียได้เหมือนกันนะครับ เป็นไม้ที่6เขาจะให้เราหรือเปล่านะครับรูปแบบแท่งเทียนครบนะครับ โอเคครับเป็นแท่งกับตัวแบบแท่งเดียวนะครับ เราก็เข้าออเดอร์ตามที่เราคาดการถูกต้องนะครับไม้ที่6เราก็ชนะไปหลังจากนั้นเขาก็ขึ้นไปอย่างยาวนะครับเข้าไม่ทันซะแล้วนะครับ รอเขาชนแนวต้านนะครับ แล้วดูซิว่าเขาจะกลับตัวลงหรือเปล่า ถ้าไม่กลับลงเขาขึ้นไปต่อเราก็ใช้ชุดแท่งเทียน follow trend นะครับ ตามขึ้นนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆก็จะ เอามาให้เรียนรู้กันนะครับจะพยายามทำคลิปมาให้เรียนรู้กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับนะ เดี๋ยวเดือนกันยายนก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับนะ เอาละกลับตัวลักษณะกลับตัวแท่งเดียวนะครับ ไม้ที่7อ้าวไม่กลับซะแล้ว เขาเป็นแท่งเขียวนะครับแท่งนี้ถ้าเป็นแท่งแดงเราจะเข้าออเดอร์นะเนี่ย เอาเข้าไปแล้วนะครับ แท่งเขียว doji นะครับถ้าเขาเป็นแท่งแดง doji เนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับแท่งเขียวสั้นๆมีไส้บนเส้นล่างนะครับถ้าเขาเป็นแท่งแดงครับ แท่งแดงต่อมาเนี่ยที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยเขาจะวิ่งอย่างเร็วนะครับแต่ทีนี้เขาเป็นแท่ง doji เขียวเนี่ยเราก็เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะลงไหมนะครับ ก็เป็นลักษณะแท่งเทียนกลับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับลักษณะแท่งเดียวนะครับเราก็เข้าออเดอร์ไป ครับไปที่7นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เขาคงจะเป็นไปตามรูปแบบแท่งเทียนนะครับเงื่อนไขครบนะครับเงื่อนไขคือชนแนวต้านนะครับ แท่งต่อมาเป็นแท่งแดงและกลับตัวลงมานะครับก็คือครบรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวลงแบบแท่งเดียวนะครับ เราก็ คาดการณ์ได้ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ7ไม้นะครับเพื่อรักษาวินัยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ